เอาละครับสวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็มันเขาบอกว่ามันมี แมปหลายอันนะครับเขาบอกว่ามันจะมีที่หลายที่เลยนะครับ มีแฟนเขาเขาบอกครับก็ต้องกดไปที่บ้านเลยนะครับ กดมาที่บ้าน นี่ครับแล้วก็จะไปที่ โอ้ไม่ใช่แล้วก็จะไปที่พิเศษนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพานี่นะครับก็จะเป็นบ้านแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกัน อันนี้ก็จะมีเป็นบ้านที่เกาะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบที่บ้านใต้น้ำนะคะที่มันมีทะเลอ่ะมีทั้งปลากระเบนปลาโลมาปลาฉลามอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือ บ้านเรือแบบติดเดือนนะครับแปลว่าต้องเช็คอินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสวนสนุกที่คนเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวของบ้านเรือคันใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไม่ใช้แบบจริงดีกว่าเดี๋ยวผมจะขี่เฮลิคอปเตอร์นี่แหละ ผมต้องหาเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะครับว่าอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้วครับเฮลิคอปเตอร์นั่นไงครับ ผมจะไปที่แบบเรือคันใหญ่ก่อนนะครับนี่ที่มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะให้ ใช่ ไปแล้วครับไปแล้ว
หนีแล้ว ไม่หนีแล้ว
อะไร
เธอหนีข้าม
เอ้ยเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะครับมันช้าแป๊บนึง
อืมปล่อยเร็วมาก
นี่ครับผมก็มาถึงแล้วนะครับที่สำหรับของบ้านเรือนนั่นเองทุกคนแล้วก็จะมีสวนสนุกที่เล่นด้วย เดี๋ยวผมจะไปพาดูวิวก่อนนะครับผม อุ้ยเกือบ ตก นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะซูมออกมาให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนี่ย นี่ก็จะเขาพายเรือเองนะครับ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวผมจะไปที่สวนสนุกกันเลยนะครับสวนสนุกแบบนี้ครับรอเลยก่อนนะครับ นี่ครับ นี่เลย ที่สวนสนุกเนี่ยมันก็จะมีที่เครื่องเล่นเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เอาไว้จอก อุ๊ยสร้างบ้านหลังนี้เขาต้องซื้อโอ้โห เนี่ยครับถ้าเราเล่นตรงนี้มันก็จะสามารถลื่นนะครับ เอาเรื่องไหนต้า นี่ครับ นี่ครับ จะเล่นจะไปเล่นอันไหนดี ขอหาก่อนนะครับ แล้วก็เดินข้ามเลย อุ๊ย ขอซื้อน้ำก่อนละกัน ขอน้ำองุ่นสองแก้วค่ะ อ้าว โอเค โย ชื่นใจ เดี๋ยวผมจะพามาเล่นอันนี้เลยนะครับ เข้าไปเลย นี่ครับ มันก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ เฮ้ย ผมอย่าพาจะขี่ม้ากันดีกว่า นี่ครับ เฮ้ย อันนี้สนุกอะทุกคนสนุกอะ อย่า อย่า มาเล่นเองอะ ขอแปลตัวใหม่ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมจะพาไปเล่นอันที่แบบสูงๆอ่ะ สูงๆโอ้ไม่ได้ สูงๆ นี่เลยครับ อันนี้เลยที่อยู่ข้างหน้าเรา รอแป๊บนึง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เล่น โอ้ ลง ขึ้นแล้ว ลง โอ้สนุกครับอันนี้สนุก เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอซื้อขนมก่อนละกัน เป็นลูกอม โอเคเออโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ต่อไปเลยนะครับ ไปที่ แม่น้ำแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้างบ้านนะครับ ผมก็จะสร้าง บ้านต่อนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาเช็คอินเลยนะ เช็คอินเลยค่ะ จะเป็นห้อง ผมจะเอาห้องสองศูนย์สามนะครับ ว้าว นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับเขาเอามาเลยนะครับเนี่ยนะ น่าจะนำปลาฉลามแล้วครับ นี่ครับฉลามนู่นนู่นนู่นฉลามไปแล้ว โอ้ปลาโลมาอยู่นู่น นี่ปลาโลมา โอ้ปลาโลมานี่มาอีกตัวนึง เอ้ยปลากระเบนปลากระเบนปลากระเบนทุกคนครับปลากระเบน โอ้ยทุกคนผมหิวแล้วสั่งอาหารดีกว่า โอ้มีของน่ากินทั้งนั้นเลยเอา อันนี้แล้วกัน รอก่อนนะครับ ขออาบน้ำก่อนแล้วกัน อุ้ย อาหารมาส่งแล้ว เดี๋ยว ว้าวน่ากินมากเลย งำโอ้โห อร่อยมาก สั่งเพิ่มดีกว่า เอาเป็น กุ้งแล้วกันกุ้ง แล้วก็ไปอาบน้ำรอ นี่เราอาบน้ำร้อนอยู่ โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ย อาหารมาอีกแล้ว ว้าว กุ้งมาแล้ว ยำโอ้โหอร่อย มาก นี่เลยเนื้อสเต็ก แล้วก็ เก็บเบรกฟาสต์เสร็จแล้วเดี๋ยวล้างมือก่อนดีกว่า อุ๊ยอาหารมาอีกแล้ว ที่เราสั่งง่ายเนื้อสเต็ก ยำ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  นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะพาไป ไปที่ต่อไปกันเลย นี่เลยก็จะเป็นชมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบโรงแรมนะครับหรือเปล่า โอ้ย แล้วก็ มีแค่เพียงแค่นี้แหละครับก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาแค่นี้ก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามกด subscribe ช่อง Porsche Roblox Channel จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะ บ๊ายบาย